เอาละครับ สวัสดีครับทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ bum simulator ช่วงนี้พี่ติดเกม simulator มากเลย ผมจะมาเป็นขอทานกันแล้วว่า ผมจะรับบทเป็นขอทาน ซึ่งผมเนี่ยเคยเป็นคุณชายมาก่อนแล้วอยู่ดีมาเป็นขอทานนะผมคงตีบทนี้ไม่แตกหรอกมาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเกมนี้เล่นยังไงครับกูอยากรู้เหมือนกันไป โอเคครับทุกคนนะ ตอนนี้ผมได้เป็นขอทานเป็นเฮ้ยไอ้เหี้ยแล้วมึงตามคุณมาทำไมเนี่ย ผมได้เป็นขอทานไปที่เรียบร้อย ภารกิจของผมก็คือการขอเงินจากคนข้างทางครับ แล้วผมต้องทำการเขียนให้เขาเห็นใจว่าผมเนี่ยแหละ เป็นคนที่น่าสงสารที่สุด เพราะฉะนั้นแล้วผมต้องเขียนอะไรที่น่าสงสารนะ ผมต้องเขียนคำนี้ครับผมว่า เอ้ย <laughs> กูสาอะไรไอ้พวกสารยำทั้งหลายเอาเงินมาให้หน่อย เออไม่กูไม่สาระยำนะ มึงน่ะสาระยำ โอ้กูน่ะสารยำเอาเออได้เงินเว้ยสุดยอดหิวน้ำไปแป๊บหนึ่งพันไปเลยเอ้ย สารยำเปล่าสารยำไหนยำมาไหมหน่อย <laughs> เอ้ยขอตั้งหน่อยขอตั้งหน่อยเอาเศษดอลลาร์มาก็ได้นะไอ้แกสารยำหรือเปล่าโอ้ฉันกับสารยำเหมือนกันนั่นแหละเออง่ายเว้ยหาเงินง่ายขนาดนี้เลยเนี่ย ว้ายตำรวจช่วยหน่อยนะครับช่วยหน่อยนะครับพวกสารยำทั้งหลายช่วยหน่อยนะครับพวกสารยำ เฮ้ยมันยกนิ้วมึงยกนิ้วกลางมึงยกนิ้วกลางให้เหรอยกนิ้วกลางให้กูเหรออีผีอีสารยำอีสลัดผักคิดว่าขอทานไม่มีหัวใจอ่ะมานี่เลยมานี่เลยว่าเจ๋งอะแกอีสารยำอีสลัดผัก อุ้ยอุ้ยโดน
This is perfect! A masterpiece!
พวกสารยำนะจ๊ะ ไอ้ขอตังค์หน่อยดิแค่นิดหน่อยเองมา มึงอีกแล้วเหรอเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอมึงเอาเหรอฮะ
Sorry, no cash on me.
ไม่มีเงินอ่ะ
Just a moment.
เออ <laughs> กูรู้ว่ามึงมีเงินขอตังค์หน่อยพวกสารยำอุ้ยขอโทษอุ้ยผมไม่ไหวแล้วผมเยี่ยวจะแตกผมเยี่ยวแตกผมขอโทษด้วยผมปวดเยี่ยวผมขอโทษด้วยครับผมขอโทษ ต่อยได้กูด้วยกูแค่เยี่ยวแตกกูขอโทษกูเยี่ยวแตกกูเยี่ยวตามทางเยี่ยวตามทางเลย เฮ้ยขอตังค์หน่อยเด้ อุ้ยโทษนะอุ้ยเยี่ยวแตกอุ้ยขอโทษขอโทษก็แค่ปวดเยี่ยวอ่ะจะวิ่งหนีดิก็แค่ปวดฉี่กันนั่นเองจะไปไหนย่าอย่าตกใจอย่าตกใจจะฉี่ขอโทษทีนะอุ้ยต่อยหน้าดีเอาเข้าปากนี่นะฉี่เข้าปาก ตายไม่โดนหรอกก็แค่ปวดฉี่กูนี่มันกระเพาะปัสสาวะไม่ค่อยดีกูขอโทษท่อเอ้ยกูไปก็ได้อุ้ยฉี่แตกฉี่แตกฉี่แตกกลัวจะฉี่ราดแล้วครับยังไงก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมติดตามนะครับยังไงติดตามต่อไปกับ Basgamer สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเพราะเราต้องหนีก่อนเพราะเรา <laughs> กูลงน้ำได้ไหมเนี่ยไว้เจอกันคลิปหน้าวู้ฮู้อุ้ย อุ้ยจะเอาจมน้ำตายอีก <laughs>